ข้อ45ลบ a นะครับลบด้วยวงเล็บเปิด b คูณ c นะครับลบด้วยวงเล็บเปิด b คูณ c น้องๆครับโจทย์ข้อนี้บอกมาว่า a เท่ากับลบ4 b เท่ากับลบ7 c เท่ากับ5แล้วก็ d เท่ากับ2ทำความเข้าใจ น้องๆครับลบของ a แต่ a ข้อนี้คือลบ4ดูนะลบของลบ4จะกลายเป็นเลข4ลบด้วย b boy คือลบ7คูณด้วย c cat คือ5เบรกแค่นี้ก่อน ลบของลบ4นะครับลบของลบ4ก็คือ4นะครับ เตรียมตัวลบกับอะไรครับลบ7คูณ5จำนวนหนึ่งเป็นลบจำนวนหนึ่งเป็นบวกคูณกันแล้วได้จำนวนที่เป็นลบ คูณกันแล้วได้จำนวนที่เป็นลบครับ JI แล้ว7คูณ5เนี่ยมันได้35ตรงนี้ก็จะกลายเป็น4เป็นตัวตั้งนะครับการลบเป็นการบวก จำนวนตรงข้ามของลบ35ก็คือ35 4บวกด้วย35คำตอบก็คือ39เก่งมากครับ ข้อ45คำตอบคือกอไก่ ต่อไปข้อที่46ครับ ทำความเข้าใจนะครับ A คูณ B ก่อนนะครับแล้วบวกด้วย C แล้วก็หารด้วย D dog พร้อมนะครับ A คูณด้วย B boy A คือลบ4นะครับ A คือลบ4คูณด้วย B คือลบ7ทำความเข้าใจน้อง พี่จะต้องใส่วงเล็บก่อนนะครับว่า ค่าของ A กับ B เนี่ยเป็นลบ ต่อไปนะครับวงเล็บเล็กในโจทย์นั้นพี่เปลี่ยนเป็นวงเล็บใหญ่ นะเพื่อความชัดเจน แล้วบวกด้วย C C คือ5แล้วใส่วงเล็บใหญ่วงเล็บใหญ่พี่เพื่อความชัดเจนพี่ใส่เป็นวงเล็บปีกาเลย ครับ แล้วก็หารด้วย d dog ก็คือ2เด็กพาสว่าง ลบ4คูณลบ7ครับเด็กพาสว่าง ได้28ครับเด็กพาสว่าง28บวก5รู้สึกว่าน้องเอ๋ยจะถามทุกวันเลยนะว่าใครคือเด็กพาสว่าง แสดงว่าความจำของน้องเอิญสั้น แต่รักของน้องเอิญยาว แป้เสี่ยวเสี่ยว อ้าวสาย2หารด้วย2ครับได้อะไรเอ่ย สาย2หารด้วย2สาย2หารด้วย2พี่แบงค์หารให้ดูนะสาย2หารด้วย2นะ3 3หารด้วย2 3 2ไม่ใช่2 1 2 2 6 12 13ตั้งลบด้วย12ในใจเหลือเศษ1ครับมุก4พา4มา2 5 10คำตอบข้อนี้คือ 16.5 ข้ององูครับ สิริมา ธรรมทิพย์ หน่อยพอแล้วอะไรเงี้ย เอาเร็วแบลได้กว่านี้46แล้ว เรามาดูว่าข้อ16โอ้โทษทีครับข้อ47ใครจะถูก B ลบ C หารด้วย A น้องครับ B คือลบ7นะครับ ลบ7ลบด้วย5แล้วก็หารด้วยลบ4เก่งมากครับ ถูกต้องครับ พร้อมช็อปลบ7เป็นตัวตั้งลบด้วย5เป็นตัวลบ ก็จะกลายเป็นลบ7ลบด้วย5การลบคือการบวกด้วยจำนวนตรงข้าม จำนวนตรงข้ามของ5นะครับ ก็จะคือลบ5นะครับ แล้วก็ วงเล็บใหญ่นะครับแล้วก็หารด้วยลบ4ลบ7บวกด้วยลบ5นะครับจะติดลบมากขึ้นนะครับเป็นติดลบ12ติดลบ12หารด้วยติดลบ4น้องครับจำนวนเต็มชนิดเดียวกันหารกันผลลัพธ์จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกน้องเฟียน12หารด้วย4ได้3น้องเฟียนน้องเฟียนเมื่อคืนนอนดึกเหรอครับข้อ48ข้อ48เอาแกล้งเพื่อนอีกแล้วเอาอมยิ้มที่กินแล้วเอามาใส่ปากเพื่อนเดี๋ยวติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีนะ ข้อ48น้ำลายเป็นตัวแพร่เชื้อ A ลบ B แล้วคูณด้วย C นะครับ A ลบ B ก็ มีใช้แป้งเย็นไหมแป้งเย็นจะช่วยได้ใครอาบน้ำตอนกลางคืนเสร็จทาแป้งเย็นนิดนึงแป้งตางูแตงตาอะไร แพ้หรอ shower to shower ได้ไหม หอมดีนะ shower to shower ใช้แป้งเย็นช่วยนะตอนคืนมันจะได้ไม่ร้อนเกินA โอเคนะ A ลบ B นะ A คือลบ4ครับ ก็ใช้ครับ ทำไมครับ A ลบ B เดี๋ยวเราจะเรียนนะครับเราจะเรียน วิชาสุขศึกษา การพร้อมรับเข้าสู่ วัยพวกเรานี้ก็คือก้าวย่างเข้าสู่วัยรุ่นนะ ถูกไหมโอเคไหม คูณด้วย c นะ เอาต่อลบ4นะลบกับลบ7ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ4แล้วการลบเปลี่ยนเป็นการบวกนะครับจำนวนตรงข้ามของลบ7ก็เปลี่ยนเป็น7แบบนี้ ทำความเข้าใจ หลังจากนั้นคูณด้วย5ครับ น้องๆครับลบ4บวกกับ7ค่าสัมบูรณ์ของลบ4คือ4ค่าสัมบูรณ์ของ7คือ7เราเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ของ7มากกว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ4นะครับ ก็จะกลายเป็นบวกแล้ว7มากกว่า4อยู่3ก็จะกลายเป็น3แล้วคูณด้วยอะไรน้อง5 3 5เท่าไหร่3 5 15เก่งมากครับ ข้อ49พร้อม 2a ลบ 5b นะครับแล้วก็บวก 3c เท่ากับข้อใดเตรียมตัวนะครับ พร้อมเลย พร้อม น้องครับข้อนี้นะครับ2คูณ a ก่อนแล้วลบ5คูณกับ b นะลบ5คูณกับ b แล้วก็เอา3ไปบวก c เรามาดูนะครับ2คูณลบ4แบบนี้ครับนี่ไม่เขียนเครื่องหมายก็ได้นะนี่ไม่เขียนเครื่องหมายก็ได้นะหมายถึงคูณนะ ลบ5คูณกับ b b คือลบ7เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับบวก3คูณกับ c c c คือ5นี่น้องต่อไปพี่เขียนว่า3แล้ววงเล็บ5อย่างนี้หมายถึง3กับ5คูณกันด้วยนะครับไม่เขียนเครื่องหมายคือคูณทำความเข้าใจนะครับเกต ต่อไปนะ2คูณกับลบ4นะครับได้ลบ8เก่งมากครับได้ลบ8นะทีนี้ลบ5ครับคูณกับลบ7ลบคูณลบได้อะไรครับลบคูณลบ
ลบคูณลบได้บวก
ลบคูณลบได้บวกนะครับ5คูณ7ได้อะไร5คูณ7ได้35นะครับแล้ว3คูณ5ได้อะไรครับ15นะครับได้15ทำความเข้าใจครับ
ก็ได้
เราลบ8ไปบวก35ก่อนนะครับลบ8เป็นจำนวนเต็มลบ35เป็นจำนวนเต็มบวกตอนเอามาบวกกันเนี่ยเราต้องดูนะครับว่าค่าสมบูรณ์ของลบ8มันได้8ส่วนค่าสมบูรณ์ของ35มันก็ได้35พอบวกกันแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบวกเพราะค่าสมบูรณ์ของ35มันมากกว่านะเป็นบวก35มากกว่า8อยู่เท่าไหร่ครับ20อะไรครับ27 35ลบกับ35ตั้งลบด้วย8นะครับแล้วบวกด้วย15คำตอบข้อนี้จึงตอบ42เก่งมากครับ